ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นที่สัตหีบนะคะทุกคน มื้อกลางวันค่ะ ค่ะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ดูบริเวณรอบนอกก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ อยู่ติดถนนเลยค่ะ ทางถ้าใครจะมาทางเส้น 331 ก็จะต้องผ่านร้านนี้นะคะ มี 2 โซนค่ะ นั่งข้างนอกได้นะคะ แล้วก็ห้องแอร์นะคะ น่านั่งมากค่ะ ที่จอดรถมีนะคะ จอดได้ทั้ง 2 ชั้นข้างนอก ตรงถนนนะคะ จะมีที่จอดรถด้วย วันนี้ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะทุกคนที่สัตหีบนะคะ ตรงภูตะหลวงนะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ น่าทานขนาดไหน ถ้าใครมาสัตหีบอย่าลืมมานะคะ ตรงภูตะหลวงนะคะ อยู่ตรงเส้น 331 นะคะทุกคน ร้านสะอาดน่านั่งมากเลยค่ะ มี 2 โซนนะ โซนข้างนอกก็นั่งข้างนอกได้รับลมนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นห้องแอร์นะคะทุกคน
ข้าวมันไก่ อะไรจะบอกมึงมีข้าวมันไก่ไหม
ก็มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาดูกันค่ะหน้าตาเป็นยังไง จริงๆก็เพิ่งจะมาวันแรกนะคะร้านนี้สำหรับคนชอบเป็ดนะคะ นี่นะคะ เนื้อเป็ดล้วนๆ พอดีไม่กินเครื่องในค่ะ ก็เลยนี่นะคะ